เจ้าของที่ดินผิดสัญญาจะซื้อจะขายที่ดิน แต่จงใจไม่คืนเงินค่ามัดจำและเงินค่าปรับตามที่ระบุไว้ในสัญญา โดยใช้วิธีการนำเงินที่วางมัดจำไปวางไว้ที่สำนักงานวางทรัพย์ ผลจะเป็นยังไง เรามาฟังกันดูครับ สวัสดีครับ เล่าเข้าเรื่อง by ทนายพิชัย วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเป็นกรณีศึกษานะครับ เกี่ยวกับการทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินอีกแล้วครับ ก็น่าจะมีเคสลักษณะนี้อยู่หลายเคสนะครับ แต่ว่าพยายามจะหยิบยก เคสที่น่าจะนำมาเล่าและเป็นกรณีศึกษาได้ดีครับ กรณีตามเคสนะครับ ผู้ติดตาม YouTube นะครับ มีการปรึกษาเข้ามานะครับ ก็เลยคิดว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ ก็เลยนำมา เล่าแบ่งปันความรู้กันนะครับ ก็เคสนี้เหมือนที่ผมเกริ่นต้นเรื่องเลยก็คือว่า มีการทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินนะครับ แล้วก็ อารมณ์ประมาณว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะขายที่ดินแล้ว ก็เลยจะขอคืนเงินมัดจำนะครับ แต่ปรากฏว่าสัญญาจะซื้อขายที่ ผู้ซื้อเนี่ยทำไว้ค่อนข้างทำไว้ดีครับ ก็คือว่า มีการกำหนด ค่าปรับนะครับเป็น2เท่าของเงินที่วางมัดจำไว้นะครับ แล้วก็มีดอกเบี้ยอีก 5% ด้วยของเงินมัดจำนะครับ ทีนี้เจ้าของที่ดินเนี่ยที่ไม่ประสงค์ขายนะครับ อาจจะมีผู้ซื้อ ที่ให้ราคาดีกว่าหรืออะไรก็ตามนะครับ สุดท้ายก็คือไม่ขาย พอไม่ขายเนี่ยก็มีการแจ้งที่จะคืนเงินมัดจำแต่ทางผู้ซื้อเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองต้องการที่จะซื้อที่ดินนะครับ ไม่ได้ต้องการที่จะเอาเงินมัดจำคืน แล้วก็ถ้าในสัญญาระบุไว้แบบนั้นก็ขอให้เจ้าของที่ดินเนี่ยชำระค่าปรับด้วยนะครับ พร้อมดอกเบี้ย ก็ปรากฏว่าเจ้าของที่ดินก็เงียบหายไปจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเจ้าของที่ดิน ได้มีหนังสือแจ้งจากสำนักงานวางทรัพย์นะครับของกรมบังคับคดี เจ้าของที่ดินเนี่ยเอาเอกสารสัญญาซื้อขายเนี่ยไป แสดงต่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ เล่าเรื่องราวแล้วเอาเงินค่ามัดจำเนี่ยไปวางไว้ที่สำนักงานวางทรัพย์ เพื่อ แจ้งให้เจ้าหนี้ไปรับนะครับ ในเนื้อความของเอกสารเนี่ยก็มีการระบุตอนท้ายว่า ไม่สามารถติดต่อที่จะคืนเงินได้ นะครับ ก็เลยถือว่าเป็นเหตุนะครับที่สามารถทำให้เจ้าของที่ดินเนี่ย จึงต้องนำเงินค่ามัดจำเนี่ย ที่จะคืนกับผู้จะซื้อเนี่ยไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์แทน นะครับ ก็ผล ที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเขาจะ ประสงค์ที่อยากจะได้รับเงินมัดจำคืนพร้อมค่าปรับ2เท่าเนี่ย เขาจะต้องทำยังไง เขาสามารถที่จะเข้าไปติดต่อรับเงินที่เจ้าของที่ดินวางไว้ที่สำนักงานวางทรัพย์ได้เลยไหม แล้วการที่เขายอมรับเงินส่วนนี้จะทำให้เขาสิ้นสิทธิ์ ที่จะดำเนินคดีหรือเรียกร้องเอาเงินค่าปรับจำนวน2เท่าของเงินมัดจำพร้อมดอกเบี้ย 5% เนี่ย ได้อีกหรือไม่นะครับ การที่ เจ้าของที่ดิน นำทรัพย์สินที่เป็นเงินเนี่ยที่เป็นเงินมัดจำเนี่ย ตามสัญญาจะซื้อขายไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์ จะมีผลดีผลเสียอย่างไรนะครับ ก็ปรากฏว่าได้ข้อสรุปอย่างนี้ครับว่า ผู้จะซื้อนะครับ ประสงค์ที่จะไปรับเงินที่เป็นเงินวางมัดจำคืนเนี่ยที่สำนักงานวางทรัพย์เนี่ยก็ไปรับได้เลยนะครับ แต่เพียงว่าการไปรับเงินเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะทำให้ผู้จะซื้อนะครับเสียสิทธิ์นะครับที่จะเรียกร้องเอาค่าปรับอีกจำนวน2เท่าของเงินมัดจำนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ย 5% มีโอกาสที่จะไม่ได้รับด้วยนะครับ เพราะว่าการที่ ลูกหนี้นะครับ ลูกหนี้ในที่นี้ก็คือเจ้าของที่ดินนะครับ ที่ตกเป็นลูกหนี้ตามสัญญาซื้อขายเนี่ย นำเงินมาวางแค่เงินมัดจำคืนอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ย เป็นการแสดงออกทางกฎหมายในลักษณะที่มีผลทำให้ ลูกหนี้เนี่ยไม่ตกเป็นผู้ผิดนัด หรือเจ้าของที่ดินเนี่ยไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดที่จะต้องเสียเงินค่าปรับ และเสีย ดอกเบี้ย ให้กับผู้จะซื้อนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะไปรับเงินนะครับ ก็มีความเสี่ยง แต่ถามว่าถ้าจะไปรับเลยได้ไหม ก็ตอบว่าได้ครับ อาจจะเป็นการไปรับเงินมาเพื่อได้เงินตัวเองกลับคืนมาก่อน เพื่อตัวเองจะได้อุ่นใจสบายใจ แล้วก็เป็น เงินส่วนหนึ่งที่ทางผู้จะซื้อมองว่า เฮ้ยจะใช้เงินส่วนนี้แหละ เป็นต้นทุนในการที่จะไปว่าจ้าง ทนายความในการฟ้องคดีนะครับ แต่ทีนี้ตอนที่ไปยื่นคำร้องเนี่ย ต้องเขียนคำร้องไปให้ดีครับ ต้องเขียนคำร้องที่มีเนื้อหาเป็นการที่สงวนสิทธิ์ ที่จะเรียกร้อง ที่จะฟ้องคดีนะครับ เรียกเอาค่าปรับตามสัญญานะครับ ถือว่าการไปรับเงินเนี่ยไม่ทำให้เป็นการยอมรับ ว่าจะยอมรับเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็ให้ทนายความเป็นคนดำเนินการให้ก็ได้ครับ ในการเรียงคำร้องนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือไม่ไปรับเงินส่วนนี้ครับ ก็เงินตัวนั้นก็เหมือนก็เป็นเงิน ที่เป็นหลักประกันไว้ก่อนนะครับ ว่ายังไงก็ได้คืนชัวร์นะครับ เพราะอยู่ที่สำนักงานวางทรัพย์ แต่ทางตัวผู้จัดซื้อเนี่ยถ้าประสงค์นะครับที่จะ ได้รับเงิน มัดจำคืนพร้อมค่าปรับ2เท่า ก็ถ้าดูตามเคสนี้นะครับ เงินมัดจำนี้กลมๆก็คือประมาณ 200,000 ถ้าค่าปรับอีก2เท่าก็ประมาณอีก 400,000 ก็รวมเป็น 600,000 ดอกเบี้ยอีก 5% ก็คิดไปจำนวนว่าวันที่ถือว่าผิดสัญญานะนับจากวันไหนก็นับไปถึงปัจจุบัน จนถึงคดีถึงที่สุดถ้ามีการฟ้องคดีกันนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าไม่ต้องไปรับเงินที่สำนักงานวางทรัพย์นะครับ แต่ให้เป็นการ เร่งดำเนินคดีครับ โดยก่อนที่จะดำเนินการฟ้องคดีบังคับตามสัญญาจัดซื้อขายเพื่อเรียกเงินมัดจำคืนหรือฟ้องให้โอนที่ดินนะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ที่ทางผู้จัดซื้อสามารถเลือกได้นะครับ เลือกอย่างใดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ตอนที่ฟ้องเนี่ยจะแนะนำให้มีการไปอายัด สิทธิเรียกร้องอายัดการโอนนะครับต่างๆการทำธุรกรรมต่างๆของโฉนดที่ดินแปลงที่ทำสัญญาไว้นะครับเพื่อป้องกัน การที่ เจ้าของที่ดินโอนขายให้กับบุคคลภายนอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการซื้อขายมีการโอนขายให้กับบุคคลภายนอก ไปก่อนที่เราจะดำเนินคดีนะครับก็มีความเสี่ยงมากที่จะฟ้องบังคับ เอากับเงินมัดจำแล้วก็ค่าปรับยากนะครับเพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยหรือผู้จะซื้อนะครับ ไม่มีหลักประกันที่จะยึดอายัดนำมาชำระเงินได้ครับก็จะทำให้โอกาส ที่จะได้รับเงินหายไปด้วยนะครับก็แนะนำให้มีการอายัดก่อนนะครับแล้วก็ฟ้องคดีแพ่งไปนะครับเรื่องผิดสัญญานะครับส่วนว่าศาล จะวินิจฉัยแล้วมีดุลพินิจสั่งให้ได้รับค่าปรับเต็มจำนวนหรือไม่นี่ก็เป็นดุลพินิจศาลนะครับซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่ที่มีเคสมีคดีมาก็ศาลก็สามารถจะลดค่าปรับลงได้ถ้าค่าปรับนั้นเป็นค่าปรับที่ มากเกินนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากเป็นค่าปรับที่กำหนด ตกลงกันไว้ในสัญญาจะซื้อจะขายนะครับศาลก็มีโอกาสที่จะให้ตามที่ตกลงกันไว้นะครับเพราะไม่ได้เป็นข้อตกลงที่ ทำให้ผู้จะขายเสียเปรียบ เจ้าของที่ดินไม่ได้เสียเปรียบแล้วก็เป็นข้อตกลงที่ไม่ได้ขัดต่อข้อกฎหมายนะครับก็ถือว่าเป็นข้อตกลงที่บังคับได้ ส่วนค่าเสียหายนะครับค่าเสียหายถ้ามีจากการทำสัญญาจากการยกเลิกสัญญาจากการผิดสัญญา และพิสูจน์ได้นำเสนอให้ศาลเห็นได้ก็อาจจะเรียกค่าเสียหายเพิ่มได้อีกนะครับนอกเหนือจาก เงินมัดจำค่าปรับและดอกเบี้ยที่กำหนดไว้ในสัญญานะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลความรู้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าก็ถือเป็นกรณีศึกษาเป็นเคสใหม่นะครับสำหรับ กรณีที่เจ้าของที่ดินผิดสัญญาจะซื้อจะขายนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจว่านะครับอันเคสเนี่ย น่าจะมีลักษณะเป็นการหัวหมอหรือว่าปรึกษาทนายความหรือนักกฎหมายมาแล้วว่า ถ้าจะเสียเงินให้น้อยที่สุดเสียเงินวิธีการเอาเงินไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์จะเป็นประโยชน์กว่านะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคเป็นกลยุทธ์ทางคดีนะครับก็สามารถทำได้แต่ว่าก็ทำให้ผู้จัดซื้อก็ต้องรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรแล้วก็มีความเสี่ยงอะไรบ้างถ้า จะยอมถ้าจะจบ สมมุติว่าไม่ติดใจแล้วไม่อยากได้ที่ดินแล้วก็ไม่อยากเสียเวลาไม่อยากจะมี การต้องจ้างทนายความหรือขึ้นลงขึ้นศาลไปเบิกความที่ศาลนะครับก็สามารถที่จะยอมรับ เอาเงินมัดจำที่ตัวเองชำระไปทั้งหมดคืนได้ที่สำนักงานวางทรัพย์ ก็เพียงแค่เสียเวลานะครับ แต่ก็เสียเวลาน้อยกว่า การที่ต้องไปเป็นคดีความต่อไป ซึ่งแต่ว่า ส่วนของการเสียเวลาสำหรับการคดีความก็อาจจะได้รับการชดเชยความเสียหายความรู้สึก ที่จะต้องเป็นผู้ต้องเสียหายจากการผิดสัญญาก็ถือว่าได้รับการชดเชยค่าเสียหายที่คุ้มค่าอยู่นะครับเพราะว่าค่าปรับที่กำหนดไว้ในสัญญาก็กำหนดไว้ในอัตราที่พอสมควรนะครับ ก็สำหรับเคสนี้ก็ฝากเรื่องราวแบ่งปันความรู้ไว้ประมาณนี้ครับส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับการวางทรัพย์ขั้นตอนการวางทรัพย์ทางปฏิบัติวิธีการก็เดี๋ยวจะนำมาหยิบยกเล่าในคลิปถัดไปนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็แบ่งปันความรู้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ